โอเคครับทุกคนครับก็ที่ผมบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวทริปนะครับ ตามรอยวรรณกรรมเรื่องคู่กรรมนะครับผมผมได้มีโอกาสมาเจอ บุคคลสำคัญท่านหนึ่งดีกว่าครับ ที่อยู่กับเราคนไทยเนี่ยมานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเจอเลยดีกว่าว่าเขาคือใครนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็ น้าอ้าวนะครับ ผมเป็นผู้ที่ ริเริ่มคิดนะครับผมก็เป็นรายการที่ผมเชื่อว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคนไทยน่าจะรู้จักแน่นอน นี่เป็นไง นั่นก็คือรายการเจ้าขุนทองนั่นเองนะครับผม
เป็นรายการหุ่นค่ะ
เป็นรายการหุ่นใช่
ดูตอนกี่ขวบคะ
ผมผมถ้า เจ็ดแปดขวบเลยดีกว่า
โอ้ นานมาก
สิบกว่าปีที่แล้วใช่ครับผม
แล้วชอบชอบตัวละครตัวไหน
ผมชอบขอดลอยครับ
โอ้
มีใครรู้จักขอดลอยไหมฮะ ขอดลอยคือน้องน้องจระเข้ใช่ครับ
ใช่
เป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับผม เร็วๆนี้อาจจะมีโปรเจกต์กับน้าอ้าวนะครับผมเกี่ยวกับ
การทำรายการหุ่น
อ่า การเล่น การเล่นหุ่นมือเขาเรียกว่าหุ่นมือใช่ไหมครับ
เล่นหุ่น ค่ะเรียกเรียกหุ่นมือก็ได้เรียกหุ่นเฉยๆก็ได้
เร็วๆนี้อาจจะ มีแบบไปแจมนิดนึง
อ่าหลอดหลอกยินดีรอเจอเลย
ครับผม ได้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลาน้าอ้าวดีกว่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยว ไปดูกันว่าเราจะทำรายการอะไรกันดีนะครับผม บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ